เปิดแล้วแอ๊วโภชนาสาขาวัดใหญ่ สาขาใหม่แต่ยังคงความอร่อยเหมือนเดิมมากว่า 40 ปี กับเป็ดย่างหมูกรอบหมูแดง จะสั่งข้าวต้นตำรับหรือผัดร้อนตามสั่งหอมกลิ่นกระทะก็น่ากินทุกเมนู พิกัดที่ตั้งร้านอยู่ในส่วนของโรงแรมพกาวัน หลังวัดใหญ่อำเภอเมืองพิษณุโลก จะสั่งจานเดียว ข้าวหมูกรอบหมูแดง หน้าเป็ดก็อร่อย รสชาติแบบดั้งเดิม หรือจะผัดร้อนตามสั่ง แยกจานก็น่าทานสุดๆกะเพราหมูกรอบพริกเผาหมูแดงพริกแกงเป็ดย่างหมูกรอบคั่วพริกเกลือเป็ดย่างผัดพริกไทยดำผัดฉ่าผัดคะน้าผัดน้ำมันหอยผัดพริกอ่อนเลือกวัตถุดิบที่จะผัดตามสั่งได้ทุกเมนูจะมาเดี่ยวหรือหมู่คณะแอ๊วโภชนาสาขาวัดใหญ่จัดให้ประทับใจได้ทุกเมนูขอเวลาแป๊บ เรียบร้อยร้านเปิด 6:30 ถึงบ่าย 2